สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกมะลิ ดอกมะลิลาค่ะ วันนี้นะคะใช้ริบบิ้นเบอร์สองจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวที่ใช้อยู่ก็คือเส้นละยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ แล้ววัดลงไปที่ความยาวแปดเซนติเมตรครึ่งค่ะ วัดได้แปดเซนติเมตรครึ่งแล้วพับลงไปเลยค่ะ วางลงไปค่ะ หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้น ปลายริบบิ้นที่สั้นกว่าเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาก็คือเส้นที่สองค่ะ เราเอามาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ ปลายริบบิ้นที่สั้นกว่าเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นต่อมาคือเส้นที่สามเอามาคล้องเส้นที่สองค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายเส้นที่สี่สอดมาจากทางซ้ายมือสอดผ่านเส้นที่หนึ่งมาค่ะ ดึงเส้นสุดท้ายให้กว้างๆกางออก รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ เสร็จแล้วบีบกดทุกมุมค่ะ หลังจากนั้นให้พลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทาง ขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วบีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ ได้ครบทั้งสี่เส้นแบบนี้แล้วนะคะ หลังจากนั้นเริ่มทำเส้นที่ชี้ขึ้นมาด้านบนค่ะ จับเส้นริบบิ้นนะคะ พับมาทางขวาค่ะ หลังจากนั้น ม้วนตรงกลางเส้นริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นนี้ค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ นี่ค่ะ กลีบดอกแรกได้แล้วนะคะ กลีบดอกที่สองค่ะ กลีบดอกนี้ค่ะ พับเส้นริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือค่ะ ม้วนตรงกลางเส้นริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ นำปลายริบบิ้นมาสอดเลยค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาคือเส้นนี้นะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับเส้นริบบิ้นนะคะมาทางขวาค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาค่ะเส้นนี้นะคะ พับเส้นริบบิ้นนะคะมาทางขวาค่ะ ม้วนตรงกลางเส้นริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะนี่นะคะ ดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมา เราจะทำเป็นชั้นที่สองค่ะ จะทำแบบเดิมนะคะ คือเส้นนี้ค่ะ เราพับเส้นริบบิ้นนะคะ ให้ชี้มาทางขวามือ หลังจากนั้นให้ม้วนตรงกลางเส้นริบบิ้นเข้ามาค่ะ สอดเข้าไปนะคะ ในกลางกลีบดอกแรกที่เราทำค่ะ สอดเข้ามาเลยค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกนี่ค่ะ ดึงออกมาค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นต่อมาคือเส้นนี้ค่ะ พับเส้นริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือนะคะ หลังจากนั้นม้วนตรงกลางเส้นริบบิ้นเข้ามาค่ะ สอดเข้าไปตรงกลางนะคะ กลีบดอกแรกที่เราทำค่ะ ปลายริบบิ้นเราทะลุออกมาด้านล่างนี่ค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นที่สามค่ะ เส้นนี้ พับเส้นริบบิ้นนะคะ ให้ชี้มาทางขวา ม้วนตรงกลางเส้นริบบิ้นเข้ามาค่ะ สอดเข้าไปตรงกลางกลีบดอกแรกที่เราทำค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาค่ะเส้นที่ เส้นที่สี่เส้นสุดท้าย พับเส้นริบบิ้นนะคะมาทางขวา ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดเข้าไปนะคะตรงกลางของกลีบดอกแรกที่เราทำ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างค่ะ ดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ พลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้น จากทางขวามือสอดมาทางด้านซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ เสร็จแล้วก็บีบกดทุกมุมค่ะ จะทำให้ฐานของริบบิ้นเราแน่นขึ้นค่ะเนี่ยค่ะ หลังจากนั้นให้เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ